สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาพบกับ step ที่ 3 ของขั้นตอนการขายค่ะ นั่นก็คือ step ของการเสนอแบบ ถ้าพวกเราจำน้ำหนักคะแนนได้นะคะ แม้จะเพียง 10% แต่ต้องบอกว่าขั้นตอนนี้นะคะ มีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนกว่ากันเลยค่ะ เพราะว่าเมื่อเราค้นหาข้อมูลลูกค้าจนรู้แล้วว่าจุด pain point ของลูกค้าคืออะไร หลังจากนั้นเราเปิดใจ เราขยี้ pain point เราสร้างความกลัว จนลูกค้าเริ่มสนใจละ เริ่มอยากรู้แล้วว่าแล้วเขาจะต้องทำยังไงนะคะ ขั้นตอนที่ 3 คือการนำเสนอแบบประกันค่ะ ถ้าเราพูดแล้วลูกค้าไม่เข้าใจ พูดแล้วลูกค้าไม่สนใจ ก็อาจจะทำให้ลูกค้าเนี่ยไม่ตัดสินใจซื้อเลยก็ได้ค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะเป็นขั้นตอนที่ง่ายที่สุดใน 5 ขั้นตอนการขายค่ะ เพราะว่าเราสามารถซักซ้อมได้ เราสามารถเขียนบทพูดซ้ำๆซ้ำๆเพราะว่าเกี่ยวกับข้อมูลเกี่ยวกับแบบประกันเนี่ยมัน คงที่นะคะ มันไม่คลาดเคลื่อนไปกว่านี้แล้ว เพราะฉะนั้นตัวแทนต้องซ้อมพูดให้คล่องปาก หลักการง่ายๆค่ะ ก็คือว่า 1 เราต้องมีความรู้ความเข้าใจในแบบประกันนั้นพอสมควรค่ะ และก็ 2 ต้องหาให้เจอค่ะว่าจุดเด่นของแบบประกันนั้นเนี่ยที่มีประโยชน์กับลูกค้าที่ทำให้ลูกค้าคุ้มค่าที่จะซื้อคืออะไรบ้าง และ 3 สิ่งที่ต้องระมัดระวังมากๆนะคะ ต้องดึงจุดเด่นของแบบประกันให้เป็นภาษาที่เข้าใจง่ายๆ ห้ามใช้ศัพท์เทคนิคที่รู้กันเฉพาะตัวแทนแต่คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจ เพราะบางทีพอลูกค้าฟังแล้วอาจจะงง อาจจะดูเข้าใจยากนะคะทำให้ลูกค้าอาจจะไม่สนใจแบบประกันนั้นค่ะ ในระหว่างที่เรานำเสนอแบบประกันลูกค้าเองค่ะก็มีตาชั่งเพื่อเปรียบเทียบนะคะ ระหว่างเบี้ยประกันที่เขาต้องจ่ายกับความคุ้มค่าที่เขาจะได้รับ เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถนำเสนอแบบประกันให้ลูกค้าเห็นว่าเขาจ่ายเบี้ยแค่นี้เองค่ะ แต่เขาได้ผลประโยชน์ข้อนี้ ข้อนี้ ข้อนี้เยอะแยะมากมาย สุดท้ายค่ะ เมื่อดูแล้วว่าโอ้เบี้ยประกันเมื่อเทียบกับความคุ้มค่าแล้วเนี่ย มันดูน่าสนใจมากๆ ลูกค้าก็จะเปิดใจค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เราจะนำเสนอการขายประกันสุขภาพเหมาจ่ายที่วงเงิน 3 ล้านบาทนะคะ เราก็ทำให้ลูกค้าเห็นว่าด้วยเบี้ยประกันที่ลูกค้าจ่ายเพียงแค่เดือนละ 2,000 กว่าบาท หรือปีละ 20,000 กว่าบาทค่ะ แต่ผลประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้รับนะคะ คือวงเงินความคุ้มครองในการรักษาพยาบาลถึงปีละ 3 ล้านบาทค่ะ ตลอด 365 วัน ถ้าลูกค้ามีการแอดมิดในโรงพยาบาล จะมีค่ารักษา ค่ายา ค่าผ่าตัดทุกสิ่งทุกอย่างตั้ง 3 ล้านบาท เพราะฉะนั้นเมื่อเอา 20,000 ไปเทียบกับ 3 ล้าน พวกเราเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าความคุ้มค่ามันน่าสนใจมากๆค่ะ โดยที่ 3 ล้านนี้นะคะ มีแค่เพียง 4 รายการเท่านั้นเองค่ะ คุณลูกค้าที่บริษัทล็อกวงเงินเอาไว้ 1 ก็คือค่าห้อง 3,000 บาท 2 ค่าบริการพยาบาล 1,000 บาท 3 ค่าแพทย์เยี่ยมไข้วันละ 2,000 บาท และ 4 ค่ะ ค่ายากลับบ้านครั้งละ 2,000 บาท ที่เหลือวงเงินอื่นๆเพิ่มเติมที่ไม่ใช่ 4 รายการนี้ ซึ่งหมายรวมตั้งแต่ค่ายา ค่ารักษา ค่าผ่าตัด ค่าห้อง ICU หรือแม้กระทั่งค่าเรียกรถพยาบาลฉุกเฉิน ค่าล้างไต ฉายแสง ฝังแร่คีโม เกิดอุบัติเหตุฉุกเฉิน หรือแม้กระทั่งค่าผ่าตัดแบบ day case แบบไม่ต้องนอนโรงพยาบาล บริษัทมีวงเงินให้ถึงปีละ 3 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อลูกค้าเห็นความคุ้มค่านะคะ เอาเงิน 20,000 มาแลกกับวงเงิน 3 ล้าน ยกตาชั่งแล้วรู้สึกว่าคุ้มค่าจริงๆ ลูกค้าก็จะสนใจค่ะ หรือถ้าเราจะนำเสนอโครงการ My Double Plus 25/20 โครงการออมร้อยได้ล้าน เราทำให้ลูกค้าเห็นเลยค่ะว่าวันนี้ลูกค้าเข้าร่วมโครงการกับเราวันละ 100 บาท เดือนละ 3,000 ปีละ 36,000 วันนี้ความคุ้มค่าและผลประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้รับคืออะไรบ้าง วันละ 100 บาท แต่จะกลายเป็นเงิน 600,000 ทันทีในวันที่ลูกค้าเสียชีวิต วันละ 100 บาทจะกลายเป็นเงิน 1 ล้านในวันที่ครบสัญญา ผลตอบแทนสูงกว่าการฝากธนาคาร แถมยังเอาไปลดหย่อนภาษีได้ในวงเงิน 100,000 บาท และที่สำคัญที่สุดค่ะ หากลูกค้าโชคร้ายกลายเป็นคนทุพพลภาพ บริษัทรับหน้าที่ฝากเงินก้อนนี้แทนตลอดสัญญา ผลประโยชน์ทุกอย่างยังเหมือนเดิม จะเห็นว่าเมื่อลูกค้าเปรียบเทียบตาชั่งระหว่างเบี้ยประกันกับความคุ้มค่าที่เขาได้รับ ถ้าเราทำให้ลูกค้าเห็นว่าแบบประกันนี้คุ้มค่ามากๆเมื่อเทียบกับเบี้ยที่จ่าย นั่นลูกค้าก็จะสนใจค่ะ เพราะฉะนั้นในขั้นตอนนี้สิ่งที่ทุกคนต้องกลับไปฝึกฝนนะคะ ก็คือเรียนรู้แต่ละแบบประกัน แล้วก็ดึงจุดเด่นของแบบนั้นๆออกมา จัดเรียงลำดับการพูดให้ดี และฝึกซ้อมให้เป็นธรรมชาติ สามารถที่จะนำเสนอให้ลูกค้าเห็นว่าผลประโยชน์ของแบบประกันนี้คุ้มค่าที่จะจ่ายค่ะ